ไฟไม่ค่อยดีไม่สว่างเดี๋ยวต้อง <coughs> เดี๋ยวต้องหาไฟ มาส่องหน้าหน่อยนะครับขออภัย ก็ นึกว่าจะไม่ตื่นมาดู ลืมตั้งนาฬิกาปลุก สุดท้ายก็สะดุ้งตื่นมา อัตโนมัติเลย แต่ว่าบอลแข่งช้าหน่อยตีสองสี่สิบห้านะครับก็ ผล อาร์เซนอลเราก็ รับจบไปที่ สองศูนย์ จาก openplay ล้วนๆนะครับไม่มีตั้งเตะนะครับรอบนี้ จากที่ดราม่ากันเรื่องตั้งเตะนะครับผม ก็ ก่อนจะไป ก่อนจะไปเรื่อง <coughs> หลังเกม ผมก็ขอพูดเรื่องดราม่า ช่วงนี้ที่มันเกิดกับอาร์เซนอล หมายถึงว่าทั้งเรื่องลูก ตั้งเตะลูก ลูกตั้งเตะก็ คิดว่าไม่น่ามีอะไรมากเพราะว่าทีมอื่นก็เล่นกันนะครับเพียงแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้ได้ ได้ผลจากมันเยอะ มันก็เลยมีประเด็นที่พูดกันอันนี้อันนี้เข้าใจกันได้นะครับ ส่วน ส่วนเรื่องดราม่าที่เฉพาะในไทยอ่ะที่มี เอ่อ อินฟลูท่านหนึ่งนะครับที่ เป็น แฟนของ ลิเวอร์พูลนะครับที่อาจจะ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือน เหมือน เอ่อ ใช้คำพูดอะไรที่ทำให้แฟนอาร์เซนอลเนี่ย ไม่ค่อย happy นะครับ ก็อยากจะบอก แฟนอาร์เซนอลว่า เราบางอย่างต้อง ใจต้องนิ่งไว้นะครับ คือ จริงๆกีฬามันก็เป็นเรื่องของสปิริตนะครับแล้วก็เรื่องของมิตรภาพ หนักนิดเบาหน่อยการคอมเมนต์อะไรที่เราเจอแรงๆอ่ะ แต่ก่อนผมก็หัวร้อนเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ อายุ เข้าเลขห้าแล้วก็เริ่ม เริ่มนิ่งบ้างนะครับแล้วก็ คิดว่ามิตรภาพมันสำคัญกว่านะครับ ยังไงอะอะไรที่เรา รับไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไปคือไม่จำเป็นต้อง ต้องไปขยี้หรืออะไรก็ตาม นะครับแฟนอาร์เซนอล มันมีหลากหลายแล้วก็แฟนทีมอื่นก็มีหลากหลายดังนั้นเราก็ แต่ก่อนเนี่ยผมก็ไม่ชอบเลยใครมาไล่มาไล่โค้ชไล่อะไร arteta ไล่เวนเกอร์อะไรเงี้ยนะ หลังๆเออรับได้แล้วก็คืออ่ะจะไล่ก็ไล่แต่ผมไม่ไล่ คือผมก็ แนวคุณแนวไล่ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเรารักเหมือนกันก็จบ นะครับก็ มันจะให้ใครคิดเหมือนเราอ่ะมันมันไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยดราม่าก็อย่าไป อย่าไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็แล้วแต่อันนี้เป็นเรื่องแต่ละคนเลยใครจะอินใครจะ ใครจะขยี้หรืออะไรอะผมผมผมไม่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 ไปห้ามแล้วกันคือแต่ละคนก็มีวิจารณญาณแล้วก็โตแล้วนะครับ ก็ดูบอลให้สนุกแล้วกันนะครับ เรากลับมาที่เกมดีกว่าวันนี้ โอ้โห ตอนแรกนึกว่า arteta ไม่เอาแล้ว เปลี่ยนตัว จะเรียกว่าตัวสำรองก็ได้แต่ว่ามันก็คุณภาพดีนะตัวสำรองสิบ สิบตัววันนี้มีตัวจริง ตัวจริงที่ ที่เป็นตัวหลักอะอยู่คนเดียวก็คือเอเซ่นอกนั้นสิบ สิบตำแหน่งที่เหลือ เป็น ขออภัยนะครับ เป็นตัวแถว เป็นอีกชุดหนึ่งอะอ่ะเรียกว่า squad depth ของเราเนี่ย มันเยอะขนาดที่เราจัดอย่างนี้ได้อะสิบ สิบตัว ก็ต้องยอมรับเลยว่าพอพอเป็น สิบตัวใหม่ที่ไม่ใหม่อะแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงเนี่ยช่วงแรกเกมมัน ต่อบอลกันขาดขาดเกินเกินอ่ะครึ่งแรกเนี่ยโดน โดนไบรตันกดอย่างเดียวเลยนะครับ คือกลางเราก็จะแบบมันขาดขาดอ่ะการเชื่อมเกมนะ แล้วของเราอ่ะจะเอียงไปทางน้องดาวแม่นเจ้าหนูดาวแม่นก็เอียงขวาเอเซ่อยู่ซ้ายแต่บอลยังไม่ค่อยไปถึงเอเซ่ นะครับแล้วเราก็ตันเข้าไปในกรอบเขตโทษไม่ได้เลยเจาะเข้าไปไม่ได้ในขณะเดียวกันที่ ไบรตันเนี่ยต่อบอลปึ้งปึ้งปึ้งเร็วๆ คือตัวผมไม่รู้ว่าไบรตันอ่ะใช้ตัวสำรองเยอะแค่ไหนแต่ว่า เกมอ่ะไบรตันอ่ะทำได้ดีกว่าเราโอกาสจะแจ้งหนึ่งหนึ่งเนี่ยต้องต้องขอบคุณเกป้าโอ้โหเซฟ อุตลุดจริงๆ เกป้านัดนี้ก็ ทำผลงานได้ดีคลีนชีทนะครับ มันมีลูกที่หม่งจะจะลูกหนึ่งของ ไบรตันเสียววาบเลยโอ้โหมันแค่หม่งไม่ตรงอ่ะมันห่างไปประมาณฟุตเดียว ไม่งั้นเนี่ยถ้าได้ประตูก่อนเนี่ยอาร์เซนอลมีสิทธิ์เลยนะ มีสิทธิ์มีสิทธิ์หนึ่งเสียความมั่นใจแล้วก็มีสิทธิ์ตกรอบได้ ถ้วยนี้นึกว่าไม่เน้นพอครึ่งหลังอ่ะ อ๋อมันมีอ่ะมีก่อนหน้านั้นมีสเกลลี่นิดนึง มันมีหลุดมาทางทางทางซ้ายมั้ง เอ่อ มอสเกล่าน่า ใครไม่แน่ใจอ่ะแต่สเกลลี่บล็อกได้ลูกนั้นก็เสียวมาก เสียวจริงๆคือการคืนบอลนะมันขาดขาดเกินเกินนะครับ มีนอกาดเออมีนอกาดคืนหลัง คืนหลังอันนี้จงต้องจดไว้เดี๋ยวลืมนอกาดคืนหลังเบาไปแต่มอสโกล่ามอสเกล่ามาเก็บมากวาดได้ นะครับครึ่งหลัง พี่ต้าเราเปลี่ยนตัวสามตัวเลย เอาตัวหลักมากาเบรียล เปลี่ยนแทนตำแหน่งนะกาเบรียลเปลี่ยนแทนอินคาบิเอนะครับแล้วก็สเกลี่ เปลี่ยนแทน เอ่อเอยเออ saka เปลี่ยนแทน ดาวแมนนะครับให้น้องไปพักนะครับ แล้วก็ทางทิมเบอร์มาแทนไวท์ทิมเบอร์มาแทนไวท์อ่ะไวท์ก็โอเคแต่ไวท์ยังจ่ายบอลแรงไปหรือว่า จังหวะมันต้องต้องเนี่ยคือพอตัวสำรองไม่ค่อยได้ลงอ่ะ เกมเนี้ยมันดีตรงที่ว่าเขาได้ลงเต็มๆเขาก็จะได้ มีความเขาเรียกอะไรอ่ะ มันยังไม่เข้าที่อ่ะมันมันเล่นจริงกับซ้อมไม่เหมือนกันนะครับการลงสนามต่อเนื่อง นักฟุตบอลเนี่ยต้องการ ชั่วโมงหรือนาทีในการลงเล่นนะครับ ก็ อ่ะก่อนไปมาที่เปลี่ยนตัวอีกนิดนึงก็คือ ดาวแมน เลี้ยงกระชากอะไรดียังดีอยู่ จังหวะ มันมีโดนทำฟาวในเขตโทษอ่ะก็ เกือบคิดว่ามองได้หลายมุมอ่ะจะให้จุดโทษก็ได้ไม่ให้ก็ได้เพราะว่าก็เหยียบไปที่เท้าซ้ายอ่ะนะ แต่ว่าลูกนั้นไม่ได้จุดโทษนะครับแล้วก็ น้องก็มีจังหวะที่ กระชากอะไรได้ดียังทำได้ดีวันนี้วันนี้น้องยังทำได้ดี นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม พอ arteta เอาตัวหลักสามตัวมาเนี่ย ก็ มีตัวบล็อกมีเขาเรียกอะไรมีตัวลุกที่ดี มีกองหลังที่เป็นตัวหลัก แล้วก็มีทิมเบอร์นะฮะก็ทิมเบอร์ก็เริ่มลากเลยแล้วก็ก็ เกมทางฝั่งขวาก็วูบวาบแล้ว แล้วก็สุดท้ายมาได้จนได้เมอริโน่ ตอกส้น สวยมากตอกส้นให้สเกลลี่แล้วก็สเกลลี่ก็พาสต่อมาให้คือตอนตอกส้นให้สเกลลี่สเกลลี่ก็พาสให้ nwaneri อ่ะ ยิงซ้ายเข้าไปเบียดเสาสองโอ้โหลูกนี้ลูกนี้สวยจริงๆเมริโน่ทำท่า มากอดน้องๆสองคนเท่ๆมาก คือพี่ใหญ่แบบโอ้โห เนี่ยปั้นน้องสุดๆเมริโน่นี่เยี่ยมจริงๆนะครับก็ เออเมริโน่ก็ลงเป็นตัวจริงอะแหละแต่ว่าเขาเขาก็ไม่ได้หมายถึงว่านับว่าเป็นสิบตัวที่ไม่ได้เป็นสตาร์สิบเอ็ดตัวแรกนะครับ แล้วก็มามีพลาดจังหวะที่มอสนะเล่นยึกจักยึกยักไปหน่อยมอสเกล่านะ ก็เกือบโดนนะครับ เล่นหลายท่าไปหน่อยนะเกือบโดนแล้วก็ มันไม่จำจำจังหวะจบไม่ได้แต่โหแบบเสียวเลยอะลูกนี้นะแล้วสุดท้ายก็มีไลฟ์ไลฟ์ก็เปลี่ยนมา แทนที่ก็มีกองหน้าดาวรุ่งเราเจ้าหนูวัยสิบเจ็ด เอ่อ จำชื่อยังไม่ได้แฮร์ริแมนแอนนุสแอนนัสแอนเนียสอะไรเนี่ย ก็มีจังหวะที่หลุดไปเหมือนกันนะครับ หลุดไปแต่ว่ายังยังยังไม่ได้แต่แต่ว่าลูกที่ ลูกที่เออก่อนไลฟ์มาเนี่ยลูกลูกที่ได้เนี่ยก็เป็นลูกที่ ทิมเบอร์ทิมเบอร์ส่งให้ ส่งให้เจ้าเจ้าหนูเนี่ยแหละเจ้าหนูกองหน้าของเราอายุสิบเจ็ดอ่ะยิงแล้วติด คือตัดหลังจ่ายตัดหลังสวยมากทิมเบอร์ลุยมา แล้วก็ไม่ส่ง saka แต่ส่งเจ้าหนู พอเจ้าหนูยิงปุ๊บติด saka ก็ แต่งแล้วก็ เลี้ยงนิดนึงแล้วก็ ตบซ้ายเข้าเถาสองอันนี้ก็ลูกเก่ง saka พอได้ สองศูนย์ ก็สบายแล้วแล้วก็ไลฟ์ก็ ลงมาในนาทีท้ายๆแล้วเจ็ดสิบเจ็ดมาแทนเจ้าหนู นะครับก็เรียกว่า วันนี้แก้ดราม่าได้หลายเรื่องหนึ่ง openplay มีสองลูกเลย นะครับแล้วก็ เอ่อ squad depth เป็นตัวยืนยันว่า เรา ยังคลีนชีทได้ยังเอาอยู่แต่ว่าจริงๆวันนี้พูดถึงคลีนชีทมันมันค่อนข้างมีโชคนะจริงๆถ้าเป็นคมๆเนี่ยเราโดนแล้วล่ะเพราะมันโจ่งแจ้งมากวันนี้ไบรตันเขา เขายิงไม่ดีแล้วเราก็โกเราอาจจะยังปิดมุมได้ดีนะครับและจังหวะดวงด้วยเราเป็นดวงเข้าข้างอาร์เซนอล ช่วงท้ายเกมก็เขาเปลี่ยนเวลเบกมาก็ ทำอะไรเรา ไม่สะดวกนักเราก็มีจังหวะที่เกป้าออกมาช่วยตัดบอลมาเคลียร์บอลเป็นกองหลังคนที่สิบสองช่วยได้เยอะเอ้ยกองหลังคนที่สิบเอ็ด นะครับก็ นัดต่อไปเดี๋ยวไปดูว่าเจอใครนะพอดีไม่ได้ไม่ได้ดูไว้ล่วงหน้า ก็เดี๋ยวพอเสร็จจาก คาราบาวครับก็เราก็จะกลับไปเตะ พรีเมียร์อีกสองนัดมีรู้สึกมีเบิร์น เบนฟอร์ดเบอร์ลี่ไหมไม่แน่ใจนะครับแต่จะเป็นไปไปเยือนอ่ะ ก็ ลุ้นกันต่อนะครับตอนนี้ ทุกถ้วยเรายังมีลุ้นแล้วก็ squad depth ดี การ rotation ดีมากแล้วก็ team spirit ยังดีอยู่ช่วงท้ายๆมีการต่อว่าระหว่างทอสอ้อมีทอสซาเปลี่ยนมาแทนเอเซ่ด้วยช่วงท้ายโทษทีลืมพูดถึงทอสซา ก็ทอสซาก็ยังคงมาตรฐานโฮบอล แล้วก็ช่วยช่วยหลังแต่ว่ามีช่วงท้าย อาจจะมีลูกที่ไม่ได้คุยกับกองหลังมีปากเสียงกับกาเบรียลนิดนึง จริงๆผมมองเป็นเรื่องดีคือมันมีการ passion อ่ะเอ้ยทำไม ไม่ส่งมาอะไรเงี้ยนะก็ก็ก็มองเป็นเรื่องบวกนะครับคือในทีมมันต้องมีกระทบกระทั่งแต่จบได้แล้วก็ มองภาพรวมเป้าหมายของทีม นะครับก็ยินดีกับอาร์เซนอลทุกคน ไบรตันวันนี้ก็คุณก็เล่นดีอันนี้ผมชมจังหวะคุณไม่ได้แค่นั้นเองวันนี้คุณเล่นดีนะครับคุณก็คงเก็บตัวเหมือนกันไม่ได้ไม่ได้เอาตัวหลักลงหมดหรอก ก็เป็นเป็นเป็นถ้วยที่ให้เด็กๆหรือว่าไม่ใช่เด็กๆอ่ะ มีทั้งดาวรุ่งมีทั้งตัวสำรองได้ลงมา สลับยืดเส้นยืดสายนะครับเพราะบอลมันเยอะจริงๆคือถ้าคุณลงทุกๆสามนัดอ่ะคุณกรอบหมดแน่ถ้าคุณไม่ rotation นะครับ ก็ เดี๋ยวไว้กลับมา ไลฟ์เกมหน้ากันอีก นะครับ ต้องขอบคุณที่เข้ามา ให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับกับอาร์เซนอล เจอกันครับ หวานหวาน สวัสดีทุกท่านครับ หวานเจี๊ยบ ดีไม่มีตัวเจ็บด้วยวันนี้คิดว่าไม่มีใครเจ็บ